จากเด็กเรียนดีแต่วันนี้เป็นกรรมกรจากหมอลำชื่อเสียงกระชอนต้องมาขับกอ ลำเดินขอทาน เป็นนายนั่งบา ถูกช่อโกงด้วยคำเขาดี มาถึงวันนี้ ของคนขายนา ส่ง สวัสดีทักทายจ้า โอ้ยอาปากมายังนอ ใจสิขาดเด้ จากคนเรียนดีแต่วันนี้เป็นกรรมกร อยากหมอลำชื่อเสียงกระสันโล่งยังอีก ฟังได้ไป เขาเจ้าเช็คแล้วได้ล่ะเขาเจ้าว่าฟังได้อยู่ สมองตื้อคิดหยังบ่ออกแล้วมื้อนี้บ่ได้ลงฮอดคลิปสั้นคลิปยาวคลิปยาวลงไม่ได้ไอ้ตัวนั้นมันเป็นอะไรไม่รู้ ไคลแม็กเป็นอะไรไม่รู้ มันบันทึกไม่ได้ ถิ่นคนปันปอนจากละนอนที่เนยอาศัย เพิ่มเติมยัง มันเต็มหมายถึง มันเต็มยังอีกตะกี้มันคือบ่เต็มมันคือมาเต็มอีหยังตอนนี้ อะไรมันเต็ม Gmail เหรอ ย้านแต่บ่มีงานทำ ของสาวหมอลำ ความ หากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน ต้องน้ำตาริน อะไรมันเต็ม ไปถอนอีหยังอีก ถอนแล้วเข้าใหม่เด้ สะออนเด้อ ถอนออกถอนเข้าอยู่ จากเด็กเรียนดี แต่วันนี้เป็นกรรมกร จากหมอลำชื่อเสียงกระฉ่อน ต้องมาขับกลอน ลำเดินฮอน ถ้าบันทึกไม่ได้ให้ถอนแอป โอ้ มันต้องมีเหตุผลด้วยนี่ ทำไมแต่ก่อนมันไม่เป็น มันเพิ่งมาเป็นเนี่ย ใส่อยู่นะ ใส่อยู่ มันบ่ขึ้นบ่ เดี๋ยวลงใหม่ขึ้นใหม่ เดี๋ยวลงใหม่ขึ้นใหม่ เอาฟ้าว เดี๋ยวลงใหม่ขึ้นใหม่ เบิ่งใหม่กัน ใส่อยู่นะ มันบ่ขึ้น สักครู่ พักสักครู่ จากเด็กเรียน